สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดียามแลงช่วงค่ำๆพี่น้องจ๋า ตอนนี้หนึ่งทุ่มกว่าแล้ว อากาศฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ แม้กระทั่งใบไม้ยังบ่ติงคิดเบิ่ง ไม่มีลม มีแต่ความแห้งแล้ง ฝนก็บ่ตก แห้งแล้งโพดโพ คันฝนตกอากาศมันก็สิเย็นอยู่ เนาะ ดินมันบ่เปียกบ่ซุ่ม กลางเว็นแฮ่งก็ร้อนช่วงเที่ยงช่วงบ่าย ทางโน้นพากันกินข้าวแล้ว ได้อะไรกินกัน นึกว่าลาบปูลาบปลาลาบเป็ดลาบไก่เพราะว่าลาบ เทา
โปรดเลยของโปรดที่สุดเลย
เจ้าเป็นกับตำหงแกงอะไรก็
อืม
ลาบสาหร่ายน้ำจืดจ้า
ไปเอามาใส่หึ บ่แม่นเอามาจากแม่น้ำโขงบ่
โขงผู้ใดฉันฉันเอามาจ้ะ
เธอลูกแล้วเธอไปเช่าเนี่ยมากินหินน้ำโขงน้ำประเจ้า
เท้าขี่
เงาก่อไข่เลยนะเฮ้ย
ฉันฉันก็กินน้ำต่อ
ลาบเทาท่านผู้ชมเคยกินบ่พี่น้องลาบเทา เนาะบ่ได้ว่าแต่คนลาวแต่คนอีสานเขาเจ้าก็กินหลายเขตหลายพื้นที่หลายจังหวัดเขาก็กิน บ่กินแต่อันภาคกลางภาค ภาคอื่นก็บ่ฮู้เด้ส่วนใหญ่ภาคอีสานเขากินเนาะ อยู่ลาวนี่ก็กิน
เคยบอกคิดทาง
เลยนี่จ้าปน
คิดทางนั้นเขาบัดเอาเนาะ
กินแต่ตัวจริง
เขาไข่หินน่ะไปมกเนาะสู
อันนั้นเขาลาบนะมันมีอันอหย่างลาบเทา ลาบ หมักจองใช่บ่ เออลาบหมักจอง
ตามบักจ
แล้วก็มีอันเขาเอิ้นหยังลาบหมาน้อย
เอา
เออใบหมาน้อยหั่นเด้
เออเครือมาหน่อย
เออเครือหมาน้อยน่ะ
อันเป็นอันเพื่อน
อยู่ภาคอีสานก็เห็นเขาลาบเด้พี่น้องเป็นเครือแต่เขามาอัน มายี่เอาน้ำมันหรือว่าไปปั้นเอาน้ำมันคือยานางเนี่ยแล้วมันสิเป็นวุ้น
บ้าน
เออเขาเห็นเขาเจ้า
แล้วเขาสิเอามาลาบเห็นมาในคลิปนะอืม
บ้านอีชีนะเขาลาบขายเขาปลูก
เอาลาบขายเห็นในคลิปอ่าอยู่ไทยเขาเจ้าอยู่ภาคอีสานนี่แหละแต่ว่าบ้านบ่มีก็ยังบ่เคยกินนะพี่น้องเคยกินแต่ลาบเทา
กินบ่อยากเขาเห็นอยู่ป่าอ้อยครับ
ลาบบักจองนี่บ่กิน
บ่ต้องบ่กินได้ดิทาง
แต่ลาบมักจองอันในบ้านเฮาก็คือบ่เห็นมีไผลาบ
อืมยังไงเนี่ย
เนาะ เรื่องอาหารการกินก็แล้วแต่ภาค
แตงนั่นน่ะ
แล้วแต่คนมัก
มาไปมาไป
อืมบางคนเขามักก็ว่าแซ่บคล้ายๆไอ้พวกอิหยังแกงไข่พำมั่งซะนะ
เอา
แต่ว่าเกิดมาก็บ่เคยกินเนาะ
บ่เคยกิน
เขาว่าแซ่บเด้แกงไข่ผำมันสิเป็นอันตะคล้ายๆคือตะไคร้เม็ดเขียวๆอ่ะ
พอแล้ว
อันนี้ก็สิเป็นอันนี้พี่น้องมันสิเป็นเส้นเนาะเป็นเทา
อิ่มเลยยังเครื่องหมออยู่
เทาต้องเป็นเทาสะอาดนะจึงสิมาลาบมาล่างแล้วก็มาต้มน้ำลาบก็ใส่ข้าวคั่วหัวหอมข่าตะไคร้ใส่มะเขือใส่หอยใส่ปูใส่ปลาใส่ทุกอย่างแหละมันก็แซ่บนี่
พี่น้องยี่สิบบาทอิ่มเบิดเฮือนนี่ซื้อมาเช้าบาท
ทงบักใหญ่หนึ่งเครื่องทง
ซื้อมาใส่มาฟังไหน
ซื้อมาแต่บ้านจะเต็ม
อ๋อแต่ว่าเท้าแต่ละที่มันก็บ่คือกันถ้าเท้าแม่น้ำโขงมันเป็นเส้นใหญ่มันหนามันหยาบเนาะมันสิแข็งแข็งถ้าอันเท้าแถวบ้านเฮาเนี่ยมันก็สิเส้นอ่อนๆเขาเอิ้นเส้นเท้าไหมอ่ะ
จะว่าอิ่มอิ่มของผู้ย่า
อัด
อิ่มก็ว่าอิ่ม
อิ่มฮะบ่ลูก
อิ่มของผู้ลูกเจ้า
มาอันนี้ของโปรด
เลิศอิ่มแล้วลูกบาทเนี่ยเพิ่นน่ะอิ่มเลยค่ะบ่ย่า
บ่อันนี้นะของโปรดโปรดลุงเลินเออยามเพิ่นยามเพิ่นอยากอีหลีเลยเท่าในไหหน้าเพิ่นยังเอามาลาบ
เจ๊แหลมมันได้ได้นางได้เงินเดือนมาแล้วมื้ออื่นนางก็สิกินหมูกระทะกับลูกนางได้นี่แทนบ่รถ
ก็ธรรมดาเลยเนาะมีเงินเออ
เพิ่นมีเงิน
คนเฮาก็ตอนมีเงินก็กินดีแน่เวลาบ่มีเงินก็สิอดๆอยากๆเป็นเรื่องปกติเนาะคล้ายๆคือต้นเดือนเงินออกหลายคนก็สิกินดีแน่สั่งอาหารตามสั่งหรือนั่งร้านอาหาร กินก๋วยเตี๋ยวกินอาหารตามสั่งแซ่บๆพอปลายเดือนมาก็ต้มมาม่า
ร้อยโตร้อยโตเท่าไหร่
น่ะเพิ่นอย่าเลิกเงินเดือนออกแล้วก็สิจ้างกันแมงจักจั่นอีกแล้วก็ว่า
มันแซ่บ
เจ้าบาทอิ่ม
สั่งที่ไส
เก้าบาท
เขาเจ้ามาซื้ออยู่
พอชื่อพอชื่อ
ร้อยโจแปดสิบบาท
พอชื่อมื้อน่ะซื้อให้อีแม่ยังหาสิบพันน่ะได้
เอาลุงเลิน
แพงลิ้วนะ
อยู่กันสองเท่ากันย่างเข้าป้าไปหาติดตัวสิบโตก็อิ่มแล้ว
มือวานอยู่เนี่ยมันห้องแง่นๆอยู่ในกกพริกนะนั่นใช้เบาะนั่นใช้เบาะมันงั้นจนมันบินไปซื่อๆมันบ่เห็นมันตัวจัง
คือแบ่งกันง่ายมานะ
มัน
ขึ้นไปเลาะมันยังบ่ได้พอโต
ว่ามันลายเคลื่อนกลับไหม
ถึงโน่นน่ะนะโน่นเทียงเทียง
โอ้ยยายรุ่นแล้วเป็นติดมันนี่แล้วยังได้หกโต
บ่
แพงเด้อพี่น้องบ้านบ่มีนะจักรจันทร์นะเขาเจ้ากินเนาะ
มันอื้อ
ยืนฟังอยู่ในหน้าก็สิหลายว่ะ
โอ้ยอยู่อุบลคอยไปปีนั้นมาตอมดอกไฟนั่นกลางคืนนั่นมันบินคือแมงเม่านี่หัดอยู่พุ่นน่ะเขาบ่กินอืออยู่อุบล
คือจักจันมันอยู่อเมริกามันอย่างจะโตอย่างจะต่ำคือหลายแท้เป็นพื้นๆเนาะ
เป็นอะไร
คือจักจันนี่แหละ
เออ
เขาก็ว่าจักจันจักจันเขาก็ว่าจักจัน
มันมีหลายแบบหลายพัน
น้อยนะบ่จัก
บ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่บ่
แบบเป็นตะโอดเนี่ย
คือจักจัน
ไผ่สาวันหังกะมา
เด้อมาเด้อค่ะระวังกินคนเดียว
ได้หกหนึ่งวันเลย
เขาตักสามเทื่อแล้ว
สามเทื่อตักค่ะ
อิ่มหมดแล้ว
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อันนี้เขาอิ่มเลยพี่น้องเอายายรุ่นแล้วไปใส่
แล้วว่าเจ้ากินอิ่มเลยแล้วก็จะไปโทษ
โอ้โหชี้อิ่มยังหมูชาสึละ
เอายายรุ่นแล้วไปใส่นี่
ลงอาบน้ำเดี๋ยวเขาจงมาให้อยู่
กินแล้วจนเขาลงอาบน้ำเมื่อล่ะ
หมอกินเข้าไป
ตักสามเทื่อตักเลยพี่น้อง เจ๊แหล่บอกว่าพ่อพ่อบ่ยอมลุก จนเบิดหม้อซื่อๆเทลงไปเบิดนั้นอืม
เอาไปแล้วพอสิกิน
เจ้าเยอะ
เมนูอาหารจานเดียว
ตักสามเถื่อกันยังวะนะ
อย่าถามว่าแซ่บบ่ถามเจแหล่นั่น ตักสามเถื่อยังบ่ลุกอยู่
กินน้ำก่อนเด้อจ้า
อิ่มแล้วบอกเอาไปยา
ซิมอนพรไซเด็กๆนะพี่น้องอันเข้าไปในบ้านพุ่นพากันไปนั่งกินปิ้งย่าง
เงินเดือนออกกินยากเนาะ
อืม บ่ <laughs> มีคนเลี้ยงเขาเจ้า
คนเลี้ยงเราว่าคน
อืม
มันก็ปิดหานเลย
ปิดร้านเป็นไงมั่งวันนี้เมื่อวานนี่ปิดร้านพี่น้องจ๋าบ่ขาย หลังจากไปลงตลาดมาขายดิบขายดี
ขายเบิดแล้วมันเสียบบ่ทันที่มาเปิดตอนได้เนาะกลับมาแต่ตลาดแล้วเสียบเมื่อวานเนี่ย
มาปลาแหล่บ่
คอยบอกอยู่ว่าให้เตรียมไว้สั้นละมันบ่ทัน การที่ไปลงตลาดมันต้องย่างไว้บุญไผนั่งรอดอก
เดี๋ยวอาทิตย์
พอเขามาแป๊บเดียวแล้วเขาก็
ต้องย่าง
เลิก
ไว้ไปแล้วก็อุ่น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 ง่าย
มันอยู่ในเทียงปลีนั่นใช่ไหมมันเล่นมาข่อย
มันมาอยู่มันมาแล้วมันอยู่ในท้องปลีนั่นมันมาแล้วเขาอันมาตั้งหน้า
มื้อนี้เด้ซะขายดีอยู่
เฮ้ยมัน
ส่วนใหญ่น่ะ
ปลีได้มาอีกแล้ววันนี้
ช่วงค่ำๆเขาจังมาซื้อ
ไปตัวช่องมา
แม่ หาโมงช่วงเนี้ย
เพราะอาศัยแบบเขาอยากกินเขาวเขาจังมาซื้อคันกลางเว้นน่ะก็บ่ค่อยขายได้ขาย
หาหกโมงเขาจะมาซื้อก็พอได้ขาย
มื้อนี้ก็อากาศเริ่มกลับมาฮ้อนเช้าแสงก็สิได้ขายดีอยู่นำเนาะเริ่มฮ้อนมื้อสองมื้อแล้วบ่ว่าที่ยังสิกลับมาหนาวอีกรอบเนี่ย
ปั้นน้ำอ้อยบ่เบิ่แล้วน้ำอ้อยเนี่ย
มี
โอ้เห็นว่าเรากินเรือขอดกดนี่มาให้เรา
มาล่ากินผู้เดียว
เราขายเมื่อวานนี่
ตีกันระบาด
ไปตลาดก็ได้ขายดีว่าเนี่ย
มันเสีย
ไปยายมา เอาไฟโคมไปตัดอ้อยมาปั้นให้ลุงเลิน
ไม่อยากจะตัดกันนะหรือเปล่า
เมียเราอะบ่ได้
ตามสบายเลยนะ
ปาดบ่ได้กินโดนยายบุญแล้วแซ่บ
น้ำขอยายบุญ
เออ
ใช่ชดใช่
ตามเข้ามา
ค่านี่เป็นของซุมเฮา
จักเป็ดยังบ่เป็ดยังบ่จักกินอย่างเดียวเขาว่ากินเก่ง
เราบ่ได้เป็นหยังเนาะ
แล้วมันจะมีลูกหรือเพื่อน
กินเลยตายเขามีบ่มีบ่จักเราบ่ปากบ่
ตายเขาอีกโอ้ย
ก็เห็นแล้วนอนไปบ่ได้เลยมันละขายเลยบ่
จะเป็นหยังมีแต่ว่าเราไข่
เราบ่ได้ว่าไข่อีกเขาว่าจะปวดหัวอยู่ฮะเจ็บในใจบ่ได้เจ็บเจ็บท้องบ่ฮะ
ต้องสังเกตอะพี่สังเกตอะไร
อ๋อ เบิ่งเฮาเบิ่งแบบเราพี่สังเกตคันถาม
เออพาเราไปหาหมอเลย
เราบ่จักแนวเป็นหาหมอก็เขาถามอาการก็คือบ่จักหั่นเด้จะเป็นอีหยัง
เหมือนเฮาแล้วเรากับเขาทำ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งมือเราแล้วมันสั่น
เราสั่นกับเราซึ่งบ่
เราชึ่งเราชึ่งสังเกตนะนะหน้าแล้วนะ
เห็นว่าเราเรามารถไปบ้านไปแถวซ้าย
เออ
โอ้ย
จะมารถบ่ยายเฮ้อ
มื้อนี้พากันมากินข้าวอยู่เถียงยายลุนพี่น้องจ๋าลาบเทานั่นเอง
ที่เพิ่นบ่หายแล้วดังอยู่ในออกมานอกแล้วจะคล้ายเศร้าหรือเปล่า
ถุงละสามบาทมันก็หลายๆเนาะเจ็บมาไปเอามาขายวันที่เลยปะ
เขาไปเอาอีใส่
อยู่บ้านเรามุงหุ่น
บ่ผู้ใดเอามา
ซุ่มเฮาไปพุ่นมื้อนี้แหละเขาจะเอามาเลาะขายเท่าน้องเขาเจ้าเด้
บอกกันไปเอาก็ต้องได้ซื้อเขาเจ้าคือเก่าแล้ว
ซื้อ
ซื้อกับเบิ่งในถุงสามบาทได้หอดสามถุงเขาเห็นนะเอามาแบ่งขายถุงสามบาท
ซื้อร้อยหนึงหั่นเลย
ซ้ำได้สามถุงสามบาทเอามาแบ่งกัน
บอกเขาไปซื้อในในในน้องเขาเชียรายไปเมาซื้อเนี่ย
เป็นชุ่มเอาสตาร์หนึ่งสนอเป็นสตาร์เนาะ
ได้ขายดี มีบักถั่วไปขายพ่อมีหอยไปขายว้ายสุดยอด
อย่างละยี่สิบบาทยี่สิบบาท
ต้องมีหอยมีถั่ว
เก็บหอยในไม่ได้ป่ะ
โอ้ยบอกหอยกับอีไม้ขนาดมันขายเนาะ
เออใหม่เราขายทุกอาทิตย์หอยนะ
นี่ป่ะ
มันจิ้มขายตัวจิ้ม
ทงละสิบบาทหรือยี่สิบบาทอันเจ้าซื้อมานะ
เจ้าบาท
ยี่สิบบาทอัน
สิบบาท
สิบบาทอะเต็มกระตา
สิบบาททงมากินใหญ่หอยเสด็จ
อีไม่ว่าอีไม่เราอยู่ให้มันมาเก็บมาหอยมันว่ะกูอยากให้มันเบิร์ดยังเอาเงินให้กูอยู่มันว่ะ
เอาแล้ว
แต่ให้เขามาเก็บให้มันเบิร์ด
ขายเนาะ
เขาหน้าเขาเนาะเพื่อที่หาเราซื้อ
เอาปีนี้เขาบ่ได้เฮ็ดอันหน้าเขาบ่เขาปลูกถั่วดิน
เขางาม
งามบ่
เขากำลังเคี้ยวกำลังออกก็งาม
ทีนี้มันปลูกน้ำรังแล้วมันถอนขายเลย
บ่ของเจ้าก็มันแก่เลยคือบ่ถอนมื้อน่ะคนไปขุดมันแก่เบิดแล้ว
จากนั้นมันก็ไม่
ปลูกก่อนนะดิ
ใหญ่นะ
อืม
จะออกงอกกันสิ
ข้าวกี้ไปคุดน้ำมือ
อุ้ยออกหน่อแล้วยายลุนชุบค่อยขุดมื้อน่ะมันออกหน่อแล้ว ตัวมันแก่นั่น
งอกเบิดเลย
เอาเข้าอีกเลย
นั่น
เขาอีก
บ่ใครเอาน้ำเข้าแล้วขุดโลดพันยังอัน
เอาบ่เนาะแต่มือน่ะดิ
ไปขุดโลด
เนี่ยยังอ่อนดู
อ่อนในใส่ค่อยขุดมันจนมันออกหน่อน้ำก็มี
ตัวมันออกนอกก็มี
มันเป็นบางเงานั่นแล้ว
บ่อ่อนเฉพาะหมากป่ายมันสิอ่อนหมากแก่มันออกนอกแล้วหมาก
ข้าเจ้าปลามันแก่พร้อมกันแล้วชุมมันออกหน่อเพิ่นประกอบ
แม่ก็บ่ได้เสีย
อันนั้นใช่จะออกหน่อย
กินดิ
ออกหน่อย
ให้ลุงบนแห้งกับเด็กช่องมือกับบ่เบิ่นเราใส่นะ
ปลาดีบอกมากินบอก
เรากินแล้วเรากลางคืนมาได้เราท้องมันขึ้น
กินแล้วไปนอนแห้งบ่ได้นอน
บ่ได้กินบ่เขานะมาจ้ะ
โอ้ยบ่ได้อุ่นน้ำร้อนบัดนี้
คนจักจันกับเบิด
เงียบบ่มีหัดลม
ช่วยนะบ่ต้องล่า
ของชาวบ้านเธอจะจ้า
เก้าบาทจักจัน
จะจับผู้
อะไรก็ซื้อสี่สิบเนาะ
เอาตัว
บอกกันแล้วกินช่องเถากับบ่เบิดนะเด้
แม่นอลี
อันนี้เพิ่นมาหลายคนเบิด
เด้ สี่โตหาโตอันสิบ่ฮอดเจ้า
อันนี้เอามาหลายคนเบิดเจ้า
ไผมาก่อนกินก่อนมาหลังกินน้ำหลัง อันนี้เนี่ยจักแม่นจักยกแล้ว อืม
เพราะว่าอยู่อีแม่คือบ่โทรนำว่าคือมีจีเฮากับผักปิ้นห่างเด้ง
นึกว่าบ่ทันลาบบ่เอาข่อยมาจนเขาย่าเลย
อิ่มแล้วยา
บ่ได้ยินเสียงเอิ้นน่ะข่อยอยู่สวนโฮดอันต้นไม้อยู่ มาพอจนย่า
ไปซองไฟเจ้าไหนเด้อมันยอกหรือบ่
ไม่ใหญ่มีไม้พันอยู่ซะ
เออ
บอกว่าให้ออกไปออกไปไปหาเสียงเครื่องหลับเท่าผัว
กระเทินนั่นแหละมาถ่าย
มาจัดการ
อุ่นน้ำหอมมันสิบุ
คือมาห่อนแต่ซุมเจ้าฮะ
เขียดเป็นตาเขียดออกไปอยากหาเงิน
โอ้ยนี่ข่อยไปอันโฮดนี่เขียดโมเต้นแซวๆอยู่ แต่มันแห่ใด
มันอยู่ในป่านะป่ามัน
เออ
มันเต้นเข้าไป
ป้าตัวนี้ลายป้าตัวนี้ลาย
ข่อยย่างนะมีแต่เขียดโม่เขียดโม่หลายได้ปีนี้นะ
มันอยู่ในป่า
เต้นโคบๆอยู่
ปลารวยเป้งน้ำมึก
อยู่นอกสวนบ่ได้มี
ปลารวยเป้งน้ำแถวสุรินทร์แล้วมันอังคนลูกมันหนึ่งเขายังไม่เช่านะมันบ่ทันแจ้งเลย
มาเขียนน้อย
ห้องชั่ว
คันมันจุ่มมะลิมันก็บ่มีนะ
คอยไปเยี่ยงน้ำมันแลนเขาเป่าสุรินทร์แช่ๆบ่ฮอดบ่ได้
กูเห็นมันกูไปสะ
มันเห็นไผ
สะไปตองแหงมักทุดินนะแต่โคโคเขียดน้อยเขียดโม่
มันมีแต่ในสวนนอกสวนนั้นบ่มีเขียด
เขียน
มันชุ่มมัน
บ่แต่เก้านะเขียดโม่บ่ค่อยหลายได้ปีนี้เห็นหลาย
โมโห
มันเข้าไป
ดีแล้วให้มันแท้
มันมีน้ำแล้วมันอยู่
มันซุ่มมันมาอยู่เนาะ
ไข่
มองอื่นแล้วมันแห้งแล้ง
บาดเดือนหกคนตกจังหน่อยแล้วพอดีก็นำเซลาเซลเขาปล่อยลงนี่มันมันอยู่นี่มันมันออก
ไข่
หัวก้อนหมูไหล
เอามันไข่เลย
เฮาก็สอนอยู่หน้าเฮาหน่อยสบาย
แล้วเอาบ่เนาะพี่อ่ะบอก
เจ้าจะ
เจ้าเจ้าอย่าออกเดือดหลวดปลา
กบน่ะก็ยังห้องอยู่เมืองเว้นนี่ห้องสองโตสามโตพุ่นคันฝนตกมาปุ๊บนี่ กบวางไข่โลด
ใบไม้บ่ทันโป่งนะแต่ที่จะมาโคมกันอย่าไปอยาก
ไฟแม่ป่าขยับเป็นยังตะกะเตะ
อ้าวมันก็
มองมันมองมันบ่ใหม่มันเป็นจุ่มจุ่มนะช่วยเป็นยังนะ
ดอดได้ไข่บ่ใหม่เด้อ
กะเดียวว่าสิไปอันเยี่ยมมองไฟใหม่แล้ว
โอ้ยเห็นบ่ไปหัวว่าบ่หันน้ำม่วน
เขาเอามันเป็นจุ๊บเป็นจุ๊บเป็นจุ๊บ
มันตื่นมาแบบ
มองได้บ่ใหม่แล้วไปโฮมกัน
เขาจะแยกท่าไปเต็มของ
มองได้ใหม่มันก็บ่มีมัน
มันไปขอนบ่อนไพ่บ่
มือแต่ละนั่นคือว่าตัวเขาไปขายนะก็มีได้สักเต็นมือเข้ามา
เอากลุ่มนะเขายังอันไปยังตักแตนอยู่แหละ
บ่บ่บ่
ไปบ่
ไปไปอีเปิ้ลนั่น
เปิ้นผู้เดียวแล้วมันบ่ได้ไปเฮ็ดงาน
ไป
ไปกับเมีย
ไปกับ
แล้วไปเทพทุกมือ
ดอนมันเถาเคียวนะ
ถามพอ
ดอนดอนเทียวกับดอนที่ภาษาไปเปิ้ลค่ะ
เข้าไปใกล้
ไม่เชิญยาไปเขาระบอก
เอาไม่เชิญเราไปเก็บมันมาค่ำมืดละเมื่อย
เราว่ากับไวเลย
ๆเมื่อยไปเก็บมันมันก็ไปสิบ่รอดเลย
มื้ออื่นเพิ่นไปแต่เช้าอีกเนาะ
ไปเก็บมันกัน
บ้านพุทธัน
แค่มันพูด
แค่มันพูน
พุทธันนะค
บ่ได้ไปหาแย่ไข่มดแดงบ่ยายรุ่น
ไข่มดแดง
มันตายห่ามาเลยบ่มีห้างดอก
หาห้างสิแย่กับบ่มี
เอ็ดไปลองหาจักจั่นน่ะบ่ได้มีห้าง
แต่เก้านะนี่โดนตัวนี้นะเนาะ
บ่แต่เก้านี่นะนี่แถวข้างหัวนี่แย่แต่ละปีนี่นี่
พี่ในกกบก
อือ
เอ็ดเอาห้างนึงหมดนั้นในกกเหมือนแม่
ำพุทธันคนกลางคืนดอกเขาบนรับบนนอน
นี่แต่ยายรุ่นบ่มาอยู่นะกกกระโดนนี่โอ้ยเนี่ย
บ่อันปีก่อนๆนะพากันแย่แถวกกกระโดนแถวนี้ก็หลายพัดอยู่สวรรค์พันหลายหลายจะเป็นนางเบิดได้นางกับไข่ใหญ่
คนยังแพงแม่
แต่เขาขายกิโลละสองแสนแปด
สองแสนแปด
โอ้สี่ร้อยกว่าเกือบห้าร้อยหลายไข่มดแดงนะ
เอามืออิ่มคือเอามาค่ะ
เป็นกะละมังกะละมัง
ขั้นเป็นจานนะจานละเก้าพัน
อืมเป็นจานจานละ
เอามาให้แต่แม่นะบ่
สี่สิบบาท
ป้าได้บ่ให้กินบ่
จิมาก็ใส่ข้าวเมื่อละบ่
ก็ไปเตียงเขาไปทางไรเกี่ยว
เออมื้อน่ะแจกเขาปิดโรงเรียนบ่ได้ไปแจกหรอก
เลื่อนไปอีกวันเลย
มันก็จะเป็นมือ
ว่าจะไปแจกลูกชิ้นกับเค้ก
เขาสิปิดอยู่บ่มันสิไปเกี่ยวกันยังเราก็ลูกเคยลูกเคยแล้วก็มี
โอ้ยเขาบ่ไปแล้วเฮ้ยบ่ชมควรมา
มันไม่ใหญ่เขาตายเขาบ่มาดอกเขาจังได๋ก็บ่มาที่ว่าบ่มาดอก
โน่
มันใหญ่นี่นะเป็นอย่างในผู้ทน
เป็นน้องแม่น้องแม่เราเฮ้ยเขาไม่เฒ่า
เขาก็บ่มา
บ่แม่นคือไก่
น้องแม่ที่บ้าน
หักจนมาไก่เฮือไก่คันคนแถวบ้านเราบ่ค่อยมาซ้อนนะ
ไม่เฒ่าเบยไม่เฒ่าเบย
ขนาดงานบุญยังหยุดเนาะอย่าว่าแล้วขนาดไปเบิ่งหมอลำแล้วยังหยุด
ไม่เฒ่าหยังไม่เฒ่าหยังแม่เขานะไม่เฒ่าพัน
ในพงค่ะ
ไม่เฒ่าคง
ในทพานเราชื่อนายพง
เพราะฉะนั้น
เราเป็นเอื้อยโกกได้พ่อสาว
เจแล่ได้รับเงินวันนี้ก็จะไปจ่ายพรุ่งนี้ มีงานศพพี่น้องจ๋าเขาเจ้าสิเก็บ
เบิดพอดี
อืม
ด้านแน่ประกันภัยแน่
ทั้งประกันภัยทั้งเงินกินทาน
มีหมองได้อยู่
เออแสน
มีหมองได้พันมีหมองเสีย
เลยบ่ได้ใช้
เออสิไปซื้อน้ำมันนั่นมาใส่รถ
กินข้าวแล้วก็ซุ่มแซวกันพี่น้องจ๋า
อีแม่เมื่อ
เดี๋ยวมาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ท่านผู้ชม
ไปช่องสะบอนผาย
ไปแล้ว สบายดี
ไปนำดิ
นี่ของกินผู้ใหญ่สร้าง เบิ่งแน่ อันนี้บ่แม่นอันเนื้อแดดเดียวเด้พี่น้องจ๋าเป็นหนังหนังเค็มหรือว่าหนังควายนั่นเอง <laughs> เนี่ย
ว่าจะแกงกินเล็กอีกยังบ่ได้แกง
แกงได้ไหมได้ไหมเขาอยาก